เรื่องที่เราจะคุยกัน วันนี้ก็ขอคุยเรื่องวัดคลองมะดันกันก่อน ไปวัดคลองมะดันครั้งที่สองคือไปวัดหลวงพ่อโหน่ง ไปศึกษาวิชาการที่นั่น เมื่อไปถึงท่านท่านให้นั่งหลับตา เราหลับตาท่านก็หลับ ท่านสั่งให้เข้าสมาธิตั้งแต่ต้นยันปลาย พวกเราก็หลับตากัน เมื่อเราลืมตาขึ้นท่านก็ลืมตา ท่านก็ถามว่าอาจารย์ปานสอนขนาดนี้แล้วคุณต้องการอะไรอีก จึงได้ถามท่านบอกว่าการทำได้แค่นี้ ถึงที่สุดความรู้ในพุทธศาสนาแล้วหรือยัง ท่านก็ตอบว่ายังไกลมาก ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องศึกษาต่อ ถ้าจะไม่จบก็ให้มันใกล้จบเข้าไป ค่อยๆทำตามกำลังที่จะพึงทำได้ท่านก็พอใจ ท่านถามว่าสิ่งที่ต้องการจริงๆนะอะไร ก็เลยกราบเรียนท่านของกรมบอกว่าตามที่หลวงพ่อปานบอก ว่าหลวงพ่อจะทำอะไรต้องถามพระก่อน เมื่อพระอนุญาตให้ทำก็ทำพระแนะนำตามไหนทำตามนั้น ถ้าพระสั่งว่าสิ่งนี้ไม่ควรทำหลวงพ่อจะไม่ทำ ผมอยากจะศึกษาวิชานี้ขอรับ แล้วก็บอกว่าเธอต้องการในสิ่งที่ง่ายเกินไปเสียแล้ว ก็กราบเรียนถามท่านว่าทำไมจึงง่าย ท่านก็บอกว่าตามธรรมดานี่เธอเจริญกรรมฐานใช้อารมณ์พุทธานุสติใช่ไหมก็กราบเรียนว่าใช่ ท่านถามว่าเคยเห็นภาพพระพุทธรูปไหมเห็นก็ตอบว่าใช่ ท่านถามว่าเคยเห็นภาพพระใหญ่แล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมก็ตอบว่าใช่ แล้วก็ทุกวันนี้เวลานี้ก็เห็นพระพุทธเจ้าทุกวันใช่ไหมก็ตอบว่าใช่ การเห็นพระเธอทำไมจึงไม่ถามท่าน ถามในสิ่งที่ควรท่านจะบอก ถ้าสิ่งใดที่ไม่ควรเราก็จะถามถ้าถามท่านไม่บอก ก็กราบเรียนบอกว่าตามตำราไม่มีขอรับ ท่านก็เลยบอกว่าจริง ตำราเขาไม่มี แต่ว่าเราทำกันได้ ตำราท่านคงจะไม่เขียน ว่าเขียนแล้วก็เกรงว่าคงจะคิดว่ามันเป็นสิ่งเกินวิสัย เพราะเขาเข้าใจว่าพระนิพพานมีสภาพศูนย์ เมื่อศูนย์แล้วก็ไม่มีอะไรหมด ฉะนั้นถ้าทำเข้าใจว่านิพพานศูนย์ที่อย่างเดียวทุกสิ่งก็เจ๊ง เอางี้ก็แล้วกันในเมื่อเธอถึงเห็นพระท่าน ถ้าเธอต้องการจะถามอะไร ถ้าสิ่งที่ถามต้องเป็นประโยชน์นะ ต้องเป็นคุณต้องเป็นประโยชน์มีเหตุมีผลพอ ก็กราบเรียนท่านบอกว่าจะยอมรับปฏิบัติตามนั้นครับ ท่านถามว่าจะอยู่พักสักกี่คืน ตอนนี้ก็กราบเรียนท่านบอกว่าไม่แน่นอนนะครับ ก็คิดว่าอย่างน้อยก็7 วัน หรือว่า15 วัน ท่านก็บอกว่าตามใจ 7 วันก็ได้15 วันก็ได้พอใจเมื่อไรก็บอกฉันกลับได้ หลังจากนั้นท่านก็แนะนำกรรมฐาน การแนะนำกรรมฐานบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็ไม่ต่างกับพ่อปานเลย เหมือนกันทุกอย่าง เว้นไว้แต่ถ้อยคำที่พูดบางคำจะต่างกันนิดหน่อย แต่ใจความนั้นเหมือนกันหมดแนะนำสั้นๆทีนี้ถ้าจะไม่พูดซะเลยคนก็จะสงสัย ถ้าแนะนำก็คือหนึ่งว่าจงละนิวรณ์5 ประการ นิวรณ์5 ประการนี้ขออย่าได้จะยึดถือมันเราหลีกมันไม่ได้ไม่ควรใจเราเสมอเป็นของธรรมดาถ้าเรายังไม่เป็นพระอรหันต์ แต่ถึงกระไรก็ดี เราก็ต้องระงับมันได้ชั่วเวลาระยะหนึ่ง ในขณะที่เธอทำสมาธินั้นนิวรณ์มันไม่ควร กำลังใจดีพอแล้ว ประการที่สองศีลบริสุทธิ์ ประการที่สามรักษาไตรสรณคมให้ดีด้วยความเคารพ และก็ประการที่สี่กายคตานุสติ ต้องมีความรู้สึกว่าร่างกายของเราดูตามความเป็นจริงว่าในร่างกายนี้ตรงไหนมันดีบ้าง จะดูผิวหนังนึกถึงไส้ถึงปอดถึงตับถึงไตอุจจาระปัสสาวะที่มันอยู่ข้างใน ว่าอะไรมันดีบ้าง ดูคนอื่นก็ดูเหมือนกับดูตัวเรา แล้วก็อีกประการหนึ่งสิ่งที่เราจะต้องทำกันจริงๆเอาแน่นอน ละไม่ได้จริงๆนั่นคือบารมี10บารมี10ประการนี้ต้องท่องจำให้ได้เขียนเอาไว้ข้างที่นอน เหมือนหลวงพ่อปานเปียบไป เขียนไว้ข้างที่นอนพอตื่นขึ้นมาแล้วคิดว่าวันนี้บารมี10จะไม่เคลื่อนไปจากเรา อีกประการที่สองสังโยชน์10สังโยชน์10ประการนี้ท่านหันหน้ามาทางอาตมา ท่านบอกว่าถึงแม้เธอจะปรารถนาพุทธภูมิ เธอก็จงอย่าลืมว่าคำว่าพุทธภูมิหมายถึงว่าเรียนวิชาครู การที่จะเป็นครูเขาถ้าเราไม่มีความเข้าใจเราจะสอนเขาได้ยังไง มันต้องฝึก สัญญา10ด้วยค่อยๆทำสังโยชน์3ก่อนให้ได้แน่นอน เมื่อได้สังโยชน์3แล้วค่อยๆคลำสังโยชน์5ถ้าต่อไปคลำไปถึง10ก็ถามท่านบอกว่าถ้าคลำไปถึง10ไม่ได้เป็นพระอรหันต์นะครับ เพราะผมปรารถนาพุทธภูมิ ท่านบอกว่าเธอต้องทำ จะเป็นหรือไม่เป็นต้องทำทำให้ช่ำชองและตัดให้ได้ เพราะถึงยังไงก็ดีเธอก็มีความจำเป็นจะต้องใช้ เพราะว่าถ้าเราไม่ตัดสังโยชน์10ประการโดยเฉพาะอย่างยิ่งสังโยชน์3ประการตัดไม่ได้เราไม่สามารถจะพ้นอบายภูมิได้ นั้นอย่างน้อยๆการปรารถนาพุทธภูมิไม่ควรจะลงนรก ความจริงที่ท่านพูดในบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าเราฟังกันจริงๆท่านสอนให้เป็นพระอรหันต์นั่นเอง ก็จะมากราบท่านท่านก็บอกว่า ต่อนนี้ไปปฏิบัติตามความพอใจนะ จะเอาตรงไหนก่อนก็ได้ดีทั้งหมด ก็กราบท่านกลับเข้าที่พัก ก็นั่งคุยกัน ถึงการที่ท่านแนะนำ บรรดาเพื่อนทั้งหลายก็บอกว่าอันดับแรก เราต้องถามพระให้ได้ เพราะว่าการถามพระนี่พระทุกองค์ที่เป็นผู้ใหญ่เหมือนกันหมดอย่างหลวงพ่อปาน มีอะไรสำคัญที่เกิดขึ้นท่านบอกว่าพระบอกท่าน อย่างพระครูอุดมสมาจารย์ เป็นพระกรรมฐานที่มีความสำคัญ ก็มีอะไรท่านก็บอกว่าพระบอกว่าอย่างนี้ อย่างหลวงพ่อจงท่านก็บอกว่าพระบอกว่าอย่างนี้ ฉะนั้นถ้าพวกเราไม่สามารถจะถามพระได้ แล้วก็ไม่สามารถจะพระบอกได้ เราก็ยังใช้กรรมฐานเบื้องต้นไม่ได้ ก็รวมความว่าเรายังไม่ได้กรรมฐานเบื้องต้น ตอนนี้ก็มีปัญหา ว่าการถามพระจะพูดกันรู้เรื่องไหม เห็นหลวงพ่อหนงท่านกำลังนั่งว่างๆก็เข้าไปกราบใหม่ ถามว่าหลวงพ่อขอรับการถามพระนะเพราะผมสงสัยเพราะกำลังใจของพวกผมยังไม่แน่นอนนัก ถามนะถามด้วยวาจาและถามด้วยกำลังใจ ท่านบอกว่าถ้ากำลังใจเวลานั้นสมาธิวิปัสสนาญาณเข้มแข็ง ก็ถามด้วยกำลังใจนั่นแหละแต่มันจะมีคล้ายๆกับเสียง มันจะมีความรู้สึกเหมือนกับเสียงออกมา แล้วก็รับฟังตามนั้น ถามตามนั้น ถ้ากำลังใจอ่อนเวลานั้นอ่อนไปหน่อยหนึ่งมันจะเกิดความรู้สึก เจอพระเข้าปั๊บนึกถามท่านความรู้สึกเกิดขึ้น ให้เชื่อความรู้สึกครั้งแรกทันทีนี่ยังอ่อน แล้วก็ต้องสังเกตตัวเองด้วยว่าการรับฟังมาแล้วนั้นผิดและถูก ผลยังมีตามนั้นไหม อันนี้ต้องสังเกตให้ได้จำให้ได้ อย่าถามแล้วก็เชื่อเลย ถามแล้วต้องสังเกตว่าวันพรุ่งนี้จะมีอะไรบ้าง อย่างนี้ต้องถามบ่อยๆ จะมีคนมาหาหรือว่าจะมีภารกิจหรือจะมีอะไรสำคัญ เอาจุดใดจุดหนึ่งอย่างเดียวอย่าไปถามเรื่องลาภสักการะ เพียงเท่านี้ถ้ามันตรงทุกวันก็ใช้ได้ อย่างอื่นก็ตรงหมด เข้าใจแล้วก็กราบลาท่านมา ต่อมาถึงเวลากลางคืนแล้วก็เข้าไปเจริญกรรมฐานในโบสถ์ เพราะอาตมาเองก็ไปที่กอไผ่ มีกอไผ่กลุ่มหนึ่งนั่งกอไผ่อภะอาโป แล้วก็เอาย่ามทำหมอน นอนที่นั่น สบายๆทำกรรมฐานแบบเป็นสุข อันดับแรกก็จับพุทธานุสติกับอานาปานุสติก่อน การจับพุทธานุสติบรรดาท่านพุทธบริษัทคำว่าพุทธานุสติ หมายถึงว่านึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ อันนี้ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์นี่ทำเป็นปกติทุกวันและทุกเวลา แม้จะนั่งคุยกับเพื่อนก็นึกถึงพระภาพพระพุทธเจ้า เห็นภาพพระพุทธเจ้าในอกว่างถ้าคุยกับเขา ถ้าคุยกับใครนี่จะนึกเห็นภาพพระพุทธเจ้าในอกกับในสมอง แต่ว่าในอกเห็นภาพเป็นสององค์ คือพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ในสมองจะเห็นภาพพระเจ้าสององค์คือสมเด็จพระพุทธทีปังกรกับสมเด็จพระพุทธกัสสป ตามความรู้สึกของจิตมันเห็นตามนั้นนะ ก็ถามว่าเห็นไปกี่วัน ก็ต้องขอตอบว่าเห็นมาตลอดทั้งเวลานี้ก็ยังเห็นอยู่เหมือนกัน ถ้าก็เวลาเดินไปไหนมาไหนก็ตามเรื่องภาพพระพุทธเจ้านี่จะไม่ห่างกันเด็ดขาด จะเห็นทั้งข้างในและเห็นทั้งข้างนอก แต่ว่าการจะถามท่านที่ถามไม่เป็น เพราะนั้นก็ไปลองกัน วิธีลองก็ทำยังไงทำกรรมฐานตั้งแต่เริ่มต้น จับอานาปานุสติให้ทรงตัว แล้วก็ใช้พุทธานุสติคือภาวนาว่าพุทโธ จนกระทั่งจิตเป็นฌานเต็มกำลัง ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ฌานห้าฌานหกฌานเจ็ดฌานแปด พอถึงฌานแปดแล้วก็ลงถอยหลังมาฌานเจ็ดฌานหกฌานห้ามาหยุดอยู่ฌานสี่ พอถึงฌานสี่ก็หย่อนอารมณ์มานิดหนึ่งถึงอุปจารสมาธิ คำอุปจารสมาธิก็เหมือนกับที่เขาฝึกมโนมยิทธินี่แหละ ถ้าคนสมัยนี้ที่เขาได้มโนมยิทธิเขาทำกันตามที่พูดมานี่ เขาจะดีกว่าอาตมามาก เพราะเวลานั้นอาตมามีความรู้ยังไม่เท่ากับพวกที่ฝึกมโนมยิทธิในเวลาปัจจุบัน เวลาปัจจุบันนี้ลูกศิษย์ที่ได้มโนมยิทธินี่เก่งกว่าเยอะ เห็นภาพพระชัดเจนแจ่มใสไปนิพพานก็ได้เขาเก่งกว่า ก็รวมความว่าหลังจากนั้นแล้ว เมื่อเอาจิตลงลดลงมาถึงอุปจารสมาธิกำลังฌานสี่คุมจิต มีอารมณ์ทรงตัว นิวรณ์ไม่กวนใจ ก็กราบทูลถามองค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้า เห็นท่านนั่งงามสง่าอยู่ข้างหน้าสวยงามมากแล้วก็แย้มพระโอษฐ์ ท่านถามว่าอยากจะคุยกับพระใช่ไหม ก็กราบเรียนท่านบอกว่าอยากจะคุยกับพระขอรับท่านบอกได้เลย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปมีอะไรถามฉันได้ แต่ว่าจงทิ้งอุปาทานนะ คำว่าอุปาทานคืออารมณ์จิตที่คิดไว้ก่อน ว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างโน้นระวังและประการที่สอง การที่จะพบพระพุทธเจ้าได้จริงๆต้องใช้กำลังวิปัสสนาญาณให้มีความเข้มข้น มีความเบื่อหน่ายในร่างกายจริงๆเห็นทุกข์ในร่างกายจริงๆแล้วก็มีความต้องการละร่างกายจริงๆถ้าอย่างนั้นจะพบพระพุทธเจ้าอย่างดี คำว่าอย่างดีก็หมายความของแท้ ถ้าว่ายังมีอุปาทานครอบงำอยู่ระวัง กิเลสมารจะเข้าครอบงำ มารจะแปลงตัวเป็นพระพุทธเจ้ามีสภาพแจ่มใส แล้วก็จะพูดคล่องกว่าพระพุทธเจ้าเขาจะบอกทุกอย่างแต่มันไม่ถูก ถูกมั่งไม่ถูกมั่ง จงจำอารมณ์ไว้ว่าอารมณ์วันไหนมีสภาพยังไง ถามแล้วก็รับคำตอบตรงตามความเป็นจริงทุกอย่าง วันต่อไปถ้าอารมณ์ไม่ดีถึงขนาดนั้นจงอย่าเชื่อ จงอย่าถาม จะถามต่อเมื่ออารมณ์ดีถึงที่สุดก่อน ก็เป็นอันว่าเป็นการฝึกการถามพระ ท่านผู้ฟังและพระผู้อ่านคงคิดว่าจะถามอะไรในวันนั้น ก็ถามท่านบอกว่าวันนี้หลวงพ่อหน่งสอนแปลก ในเมื่อข้าพระพุทธเจ้าเองปรารถนาพุทธภูมิ แต่ว่าท่านสอนให้ปฏิบัติในสัญญา10ประการตัดสัญญา10ประการให้ได้ พระท่านก็ยิ้มท่านบอกว่ามีความจำเป็น ถ้าเราไม่ทรงบารมี10ให้ครบถ้วน ไม่สามารถชำระสัญญา10ประการให้สะอาดจากใจความปรารถนาใดๆในเรื่องนิพพานของเราจะไม่มี ก็ถามท่านบอกว่าตามธรรมดาคนที่ปรารถนาพุทธภูมิ ก็ยังจะไม่เป็นพระอริยเจ้าใช่ไหมท่านตอบว่าใช่ ก็ถามท่านบอกว่าถ้าบังเอิญตัดสัญญาขาด เป็นพระอริยเจ้าไปก็จะไม่ผิดสัจจะหรือ ท่านบอกก็ไม่มีอะไรผิด การเป็นพระพุทธเจ้าก็ไปนิพพาน การเป็นพระอริยสาวกก็ไปนิพพาน ขอให้สรุปตัวเองว่าเราต้องการนิพพานดีกว่า ถ้าเราเป็นพระพุทธเจ้าได้เราก็จะสอนคนในปณิพพาน และวิชาที่จะสอนคนในปณิพพานคือบารมี10กับสังโยชน์10ปฏิบัติในบารมี10ให้ได้ครบถ้วน ละสังโยชน์10ให้ได้ครบถ้วนอันนี้เราต้องรู้ไปก่อน นั่นหมายความว่าจิตเราสามารถจะเข้าสังโยชน์ได้ ระงับสังโยชน์ได้แต่มันไม่เด็ดขาด นั่นคือพุทธภูมิ ถ้าตัดได้เด็ดขาดก็เป็นพระอริยเจ้าเรียกว่าบรรลุความเป็นพระอริยเจ้ากัน ฟังท่านพูดแล้วท่านก็ยิ้มยิ้ม ก็บอกว่าเธอจงสนใจในสังโยชน์10และก็สนใจในบารมี10ให้ครบถ้วน เพราะว่าสัญญาใดที่มีมาในการก่อนที่จะเกิด สัญญานั้นยังไม่ขาดสัญญา ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นไปตามสัญญา ก็ถามท่านบอกว่าสัญญามีอะไรขอรับ ท่านบอกว่าไม่ใช่จะรู้เวลานี้ เวลานี้ไม่ใช่เป็นเวลารู้สัญญาเป็นการรู้การฝึกปฏิบัติให้มันถูกต้อง ปฏิบัติให้มันตรงตามความเป็นจริง หลังจากนั้นท่านก็บอกว่าต่อนนี้ไป จงตั้งใจรักษาสัจจะคือหนึ่งปฏิบัติให้ครบถ้วนจริงๆและการที่สองจะค่อยๆตัดสังโยชน์ สังโยชน์3ข้อจะให้มีการทรงตัว ต่อไปก็สังโยชน์5ข้อจะตัดให้ได้ทรงตัว สังโยชน์10ข้อจะตัดให้ได้ทรงตัว ถ้าถามว่าจะตัดให้ได้ทรงตัวจะใช้เวลานานไหมครับ ท่านบอกว่าก็ต้องใช้กำลังกันเป็นเวลา10 ปี ไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ไม่ใช่ปีหน้าไม่ใช่ปีโน้น สำหรับเธอ ตัวเธอนี่จริงๆจะต้องใช้เวลาเกิน20 ปี เวลานั้นก็บวชเข้ามา2 พรรษาแล้วจะเข้าพรรษาที่2เพิ่งเป็นพรรษาที่1แต่ต้องว่าไป20 ปี ถ้าถามท่านบอกว่าถ้ามันมีเมื่อเวลานานแบบนั้นไม่ต้องการได้ไหมเอาเฉพาะด้านพระพุทธภูมิ ท่านบอกนี่แหละเป็นหลักการของพุทธภูมิ พุทธภูมิก็ต้องมีบารมี10ครบถ้วน แล้วก็มีความจิตละเอียดในสังโยชน์3ประการ5ประการ10ประการ จะต้องเข้าใจสังโยชน์ทุกประการจึงจะเป็นไปได้ แล้วก็หลังจากนั้นท่านก็ลากลับหายไปเลย พอหลังจากพระพุทธเจ้าไปแล้วจิตก็ชุ่มชื่น มันไม่อยากหลับ จิตใจชุ่มชื่นได้คุยกับพระเจ้าเป็นครั้งแรก นั่นหมายความครั้งก่อนก็อาจจะพูดบางนิดๆหน่อยๆแต่ไม่มีเหตุเป็นผลไม่ใช่หลักวิชาการ ก็ทำกรรมฐานตอนอันดับแรกพอทำไปทำไป ตั้งใจพอจิตทรงตัวมั่นคงในสมาธิทุกชั้น เมื่อลดกำลังสมาธิลงมาบรรดาท่านพุทธบริษัท พอลดลงมาหน่อยสัญญาณบอกหมดเวลาเกิดเสร็จแล้วขอลาก่อนต้องหยุด ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี